หนูสวนบางนาวนี่เมื่อวันเพิ่นมาเพิ่นว่ามาเปิดหาหู้ซื่อๆครับหนูแล่นออกเลยเบิ่งปั่นมั้งครับ ปั่นหนูใหญ่ครับนี่เนาะปั่นแต่ละปั่นนี่ นี่พี่น้องแน่มึงครับนี่เห็นบ่น้ำขยับขยับนี่มาแล้วครับมาหาอ้นนี่แหละ นี่มาอ้นนี่อ้นมึงไหนนี่กันแน่นี่มาอ้นก็อ้นนั่นมาอ้นก็ออกได้นี่ นี่มาเร็วเดี๋ยวนี่
นี่
เออครับพี่น้องหนูรอกันเลยครับนี่
นี่เอา
เออครับขึ้นแล้วครับนี่มานี่ครับนี่เห็นบ่หนูอยู่ตรงกลางเลยครับ โอ้ถือพูดไปได้ฮะโอ้
เรียบร้อย
นี่ครับนี่ โอ้โหงามเลยครับ
ใส่ใหญ่เลย
ตัวคำใหญ่เลยนี่
หนูกินข้าว โอ้ยแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
นั่นละไปเปิดเบิ่งอยู่หั่นละมันแล่นออกคิดว่ามันต้องหลายโต้
มันตื่น หนูสวนบางนาวนี่ เมื่อวันเพิ่นมาเพิ่นว่ามาเปิดหาหู้ซื่อๆครับหนูแล่นออกเลยคือหมองนี้เด้อครับเด้อ ไอ้
ข้างเขามัน
เปรี้ยวมันเหรอ
เปรี้ยวมัน
เปรี้ยวมัน
<laughs> มันบึ่งเนาะ มันหูบึ่ง มันกลมแล้ว
เกียกมันแล่นมาแต่พุ่น
มัวนี่ครับเพิ่นเอามาแล่นออกเลยเด้อครับเด้อนี่ครับนี่เบิ่งหูเบิ่งปั่นมั้งครับ ปั่นหนูใหญ่ครับนี่เนาะปั่นแต่ละปั่นนี่ ปั่นมีแต่ปั่นรุ่นนี่
อยู่หั่นมีคนแล่นมัน
ดีอูยังไงเลย มีผู้ด้วยน้ำผู้หนึงเด้อ ข้างล่างเป็นน้ำครับแต่ใส่ตะข่ายแล้วเด้ ต้องมีผู้หนึงในน้ำเอาใหม่ไปเลย ตอนนี้ระวังล่อเครื่องครับ ตอนนี้ทีมงานเท่ากับพร้อมหมดทุกคนแล้ว นะครับซองสอดทะลุอยู่แต่ถ้าหนูออกในน้ำอนคงสิบ่เห็นนะครับเด้อ แต่ผมจะพยายามไทยหม่องบริเวณนี้ให้หลายที่สุดครับ โอ้มาแล้วเอาเด้อเตรียมเด้อ เบิ่งครับปั่นแต่ละปั่นไหมครับ หนูสิใหญ่ส่ำใดนี่ บ่ได้เห็นหนูให้สัญญาณเด้อสิแล่นไป มาครับน้ำลงแล้วครับ ยัง เงียบอยู่เลยครับ หมองหูที่เด็ดอ่อนก็ท่านออกในหมองนี้นี่ ไปพูดแล้วบ่น้ำ โอ้โห
เอาโยกโยกไว้โยกไว้โยกไว้โยก
นะ บ่เดี๋ยวถ้าอุ่นก็มีครับเด้อบนที่อยู่ข้างบนครับ ในอุ่นก็อยู่ครับอุ่นสิรอหูนี่ นี่อุ่นรอหูนี่มานั่นน่ะเห็นมันนั่นเห็นมันนั่นนั่นมันนั่นมันนั่น
โยกโยกโยก
เห็นมันนะครับน้ำโยกโยกนี่นะ แต่เพิ่งครับหูใดครับตอนนี้หนูได้หูนะครับเด้อว่าท่านหนีเท่าดอก
น้ำล้นออกจากหูนั่นบ่
ไปเลยบ่
เจ็ดขึ้น
อุ่นน่ะขึ้นที่ปุ่นบ่ เนี่ยมาอุ่นนี่อุ่นมองไหนนี่ก็แน่นี่มาอุ่นก็นั่นมาอุ่นก็ออกได้นี่
หูนี่
นี่มาเร็วเร็ว อุ่นเนี่ยเขาไปเร็ว โอ้ยเขาไปแล้วเนี่ยออกได้อุ่นนี่ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วฮะ
นี่
ออกปุ่นบ่ นี่มาอุ่นก็สิออกนี่ โบถือละพูดไม่ได้จ้าแม่โอ้
เรียบร้อย
นี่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 อยู่นี่
ยังอยู่อีก
ยังอีกไอ้จ้าจ้าสู
นี่ยกยกยกตัวนี่
สามหูครับ1 2 3มาอุ่นก่อนขึ้นนี่ยังยกนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ่นผมยังใหม่นี่นี่ น้องแน่มึงด้วยครับเด้อ นี่ครับนี่หูอุ่นน้ำเด้อ เดี๋ยวจ้าจ้าถือไว้ได้จ้าออกมาเดี๋ยวเดี๋ยว
จะใหม่ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วอันนี้
ฮะ เนี่ย
นี่อยู่นี่
นี่
ออกมาแล้วเว้ย
ไปเลยบ่
ยกเขาไปหูเขาอีกแล้ว
บ่มองบนก็มีนี่มองบนก็มีนี่
นี่ตัวเราปื้อๆเนาะ
อุ้ยนี่โอ้โหโอ้โหนี่นี่มันนี่ บาทครับหนูมาอยู่โซนนี้นะครับมันนี่
ออกมาเครื่องโต้มันก็สิลบไปเว้ย
บ่
นี่ผู้นี่ไหลออกน้ำมาติด
เออ อุ่นได้ไหมแล้ววันนี้
แทนดีๆเลยจ้าเด้อ
นิ่งแล้ว
อยู่ในโต้นั่นล่ะ
หนูน้ำตื้นครับหนูน้ำตื้นก็เลยออกเร็วเนี่ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่
บ่
ปื้อๆเนาะ
จ้าตัวใหญ่บ่จ้า
ไงดีตัวทำนั่นอยู่เนาะ
บ่
เท่า
นี่น้องจ้าได้เลยครับเด้อตัวหนึ่งญี่ปุ่นครับ นี่น้ำ
นี่เลยบ่บัดนี้
เลย
ไอ้วังหันเห็นต้นนึงบ่ เออมันออกได้หอยต้นนึง
เออ
ก็ชีวิตเราไม่ได้เสียรู้ไป
อยู่ตัวปุ่นก็มีออกมาถ้าปุ่นเหรออยู่ตัวหนึ่งอะ
ปิดหูนี่ไว้ก่อนบ่ ปิดลบปิดน้ำไว้ก่อนดิปิดน้ำไว้หูนึง
น้ำมีอยู่บ่อุ่นนะหัน
อยู่ลึกๆนี่มันโยกโยกโยกแห้งแท้ ปุ่นเห็นยังบ่
บ่ได้
แต่โยกโยกหูแป้วครับโยกหูนี่ละ
อัดหูนี่ไว้ก่อน
แต่น้ำบ่ขึ้นแต่โยกอยู่ลึกๆปุ่น
สีน้ำออกคู่นี่
เห็นไหมเห็นบ่เห็นเนี่ยมึงอันนี้กับหูนี่ เห็นบ่เห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะ ไหนไหนไหนเห็นบ่น่ะ มือเนี่ยบ่เห็นหูนี่มือเนี่ย
โอ้น้ำไหลมั่งถึงไหนพอ น้ำไหลมั่งถึง
ฮะนี่แหละครับโป๊ะ บ่ถึก ว่าแล้วมันโยกอยู่วะ
ขึ้นยกอีกเงียบก่อนให้
โอ้เนี่ยโอ้หูอุ่นก็มีเด้อโอ้มันปัดปัดปัดหมกเป็นๆโอ้เนี่ยมันนี้นะพวกนี้หมกเป็นๆอีโอ้เนี่ย โอ้เนี่ยสอดไปเออนั่นละเออ ตามมาเบิ่งครับสามหูคือเก่าครับ1 2 3ให้มันแล่นออกเลยก็ได้
เออปล่อยเงียบก่อนไว้ปล่อยให้ออกมาเลย
แต่มันสิออกหูพุ่นแล้วครับบ่ได้ออกหูอุ่นดอกนี่
ยกขึ้นแล้วยกขึ้นแล้วยกขึ้น
มันแล่นออกเลยเด้อ ครับไปน้ำขึ้นแล้วครับเต็มแล้ว
หลายคนอยู่
เมื่อกี้เพิ่นตีแล้วครับแต่มันตีแบบติดฟังออกมาทันสุด ไปแล้ว
ลบไปเขา เพราะว่าที่วิทย์ได้ว่า
เมื่อกี้มันขยับออกเลย ตอนนี้นิ่งแล้วครับนิ่งนิ่งแน่เอาอีกแล้วแบบเก่าเลย
น่ารู้ไปอีกแล้วอุ้ยหาเอ้ยออก
แน่มันก็ไปเร็วแท้
ออกในหูกับสปุย
โอ้อู้นบ่
เออ
มันตัวหูนี่
มันเอาขึ้นมาแล้วมันชีวิตแล้ว
พี่นี่หูอ่อนก็มีหูอ่อนก็มีหูอ่อนก็มี นี่อยู่นี่ก็มี
มันชีวิตแล้วว่างัน
นี่ครับนี่หูอ่อนนี่ก็มีนี่
เอาขึ้นไปไกลกับสปุยเอเลียดอยู่แม่งเอ้ย
เดี๋ยวอ่อนเปิดกูกวนก่อนครับหูนี่ก็มีนะครับเด้อ หนูหลายครับตอนนี้ หนูประมาณ 3-4 ตัวอยู่ครับแหลมมาเลย นี่ครับหูนี่ก็มีครับ ออกสั้นๆเลย
ปล่อยมันออกเลย
แต่มันโยกบอกโอนเด้อก็ตะบึง
มันโยกแล้วคลาดมาเลยดีว่า
หมอ
เห็นเหมือนโตมาเลย
หมอ
โตบนนางลูกกระตำเว้ย
หูนี่ออก2 เทือแล้วครับ หมูทั้งพุ่นก็ออก2 เทือคือกัน
มันจะโผล่ขึ้นมาได้สักพักนึงมันจังสิเต้นออก
นี่ครับมานี่นี่มานี่พี่น้องแน่มาครับเด้อนี่มาแล้วมานี่ยงๆนี่
ให้มันก็มีแห้งพักนึงเดี๋ยว
โอเสียมันออกเลยครับ
ไม่บอกหันหมีไปเรียกหมีก็จุดบอก
นี่ พี่น้องแน่มึงครับนี่เอ็นมอน้ำขยับขยับนี่มาแล้วครับมาหาอุ่นนี่แหละ
จบแล้ว
เนี่ยน้ำไปใส่วะ
หูเปรี้ยว
ไปใส่
หูเปรี้ยวหุ่นละ
ไปจะออกหูกอกบ่ เห็นมาเมื่อกี้ขยับครับ น่าจะกันหายใจบ่ได้แล้ว
หูนั่นละเว้ยหูนั่นละ
หูอุ่นนะ โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับเห็นนี่ครับเห็นดังจะรอป่ะครับนี่ นี่ เห็นว่าดั้งขาวๆนี่คือดั้งหนูครับนี่ เป็นยังไงนี่ก็ไม่เสียมเลยเลยนี่ กับหนูเอาดั้งขึ้นหายใจซื่อๆครับเนี่ยคนละตัวนี้ตัวนี้นี่ขยับอยู่นี่
ขยับอยู่
ตัวของอ่อนมันอยู่ซื่อๆดินี่ พ่อโอสิบอกเด้อ นี่พ่อสับลงนี่เลยเดี๋ยว
สิออกแล้วสัตว์ออกแล้วออกสัตว์สิออกแล้ว
ฮะ บ่พ่อสับลงนี่เด้สับลงตรงๆสับทางตรงๆเด้อ เนี่ยพอเยอะเสียบอกเยอะเสียบอก นี่ขยับขยับอยู่นี่ นิกนิกอีกนิกอีกนิกอีกนี่ถือแล้วครับนี่เล็กน้อย นั่นห้องแล้วครับห้องแล้ว ห้องแล้วครับ
หนูห้อง
แต่จะจกเลย
แต่บ่ใจคือผู้ใหญ่
นี่เอา
มีถึงว่าเรา
ฮะ
นั่งไง
วันนี้นี่เดี๋ยวจะมึงนี่พี่น้องครับเห็นบ่ครับดังหนูครับนี่
ออกกันนะเว้ย
ปล่อยมันแล่น
เดี๋ยวจะมึง
คือบ่แล่น
บ่ได้ได้นี่
เดี๋ยวบ่ได้อย่าไปตี
บ่ได้อย่าตีอย่าตีต้องออกวิทย์ตัวนี้เด้ตัวนี้ตัวหนึ่งสักแล้วสักแล้วได้นี่
ออก
วันนี้นี่ดังหนูนี่ดังหนูนี่
ลุกเอาลุกเอา
มาจบบ่เลย
บ่หาจุด
เดี๋ยวจับดู
เดี๋ยวพ่อดีเห็นกัน ครับรถตัวนี้พอท่านออกกันครับนั่นนี่นั่นละนั่นละนั่นละ ค่อยค่อยเดี๋ยว เอาไม้ทางหัวมันนี่วะ อย่าไปยกทั้งไตจังเลย
โลกแล้วนั่นดัก
มันอยู่สีรถเติมแล้ว ตัวนี้ก็มีครับเด้อเห็นมั้นี่
นี่
พอได้จับได้แล้วครับเอาขึ้นเลย
ได้แล้วพี่น้อง
เอาเสียมาสักตัวเลย เดี๋ยวนี่ตัวเด้อ ครับพี่น้องหนูรอกันเลยครับนี่แหน่ไปแล้ว
สั่งเนาะ
ไปแล้ว นี่ครับ เอ๊ะเอา
เดี๋ยวก็มองเก้าเดี๋ยวก็มองเก้า
เสียมออกเลยพอเอาเสียมออกเลย ขึ้นมาเก้านี่ละ
นี่นี่หยังจะดอ
พอออกไปทางพุ่น
เดี๋ยว
ไปทางไหม หนูบุ้งขึ้นตะวังใดครับเอาแต่ดั้งขึ้นตอนนี้เอาแต่ดั้งขึ้นประตูหูเลยครับ หนูหลายครับ
แต่ว่าผมมีผู้
อ้าว
โยกขึ้นแล้ว
ไปทางพุ่นบ่ครับมาเดี๋ยวมาดูกันพี่ครับ
นี่เด้อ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  เด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูจะไปดิเร็วแท้
เดี๋ยว
มาหม่องเก่าเลยครับเด้อหม่องนี้ก็สามหูคือเก่าครับ อูนี่มันรวมบุบอยู่หม่องนี้มาอุ่น
นี่เอา
อันนี้ขึ้นแล้วขึ้นแล้วครับนี่เห็นมันดั้งหนูนั่น
ดัง
เดี๋ยวแต่มึงได้มันเอา
ให้มันออกไปเลยเนาะ
มันต้องจิ้มมันผงเลยวะ
แป๊บนึงมันก็แล่น
จิ้มมันผงเลย
นั่นลงแล้ว
เอาแบบจิ้มมันผงเลยเด้อ
มันขึ้นมาบ่อนซื่อๆวะ
เออ
จิ้มมันขึ้นเลย
เอาเสียมเอาเสียม
เอาเสียมจิ้มนะแบบเก่า
เอา
นี่มาเมื่อกี้ครับเห็นไหมครับเมื่อกี้ขึ้นนั้น
นี่เอา
เออนะครับขึ้นแล้วครับนี่มาเลยครับนี่เห็นว่าหนูอยู่กลางเลยครับ โป๊ะเลยลุง ติดมันติดถึงหนามบ่ โป๊ะ
บ่ถือ
ตอนนี้ตีไปแล้วครับแต่บุ้งว่าเป็นยังไง
ไปบัดนี้ไปทางพุทธ
ลบบ่หรือจะอยู่นี่ แต่บุญให้สัญญาณได้เลยกันนี่หนู
นี่โยกคือเก่าอยู่
บ่แสดงว่าอยู่นี่เขา
เดี๋ยวบัดนี้ถือเสียม
ผมมันจะขาดเอางัดไป
อยู่นี่อยู่นี่คือเก่า เอออยู่นี่คือเก่า
เดี๋ยวบัดนี้ถือเสียม
เอออยู่นี่คือเก่านะ
สีซับ
เดี๋ยวมันก็นั่นดับคือรือยังนะ
มันออกพอเดี๋ยวมันออกกันเลยพ่อ เดี๋ยวพอแต่มึงโอ้ยมันตายแล้ว
โอ้ถือง่ายแล้ว
ถือพอเสียงงัดออกซิมันตายแล้วมันตายแล้ว
ถือตี้แล้วเออเหลียดดักแล้ว
ว่าแต่บ่ถือครับ
เออ
ลุงเขาได้ นี่ครับตัวที่สองไอ้จ้าของจ้าอยู่ใส่
ต้องงามเนาะ
นี่ดิ
เอามาพี่
รุ่นเดียวกันนึงเหมิด แต่ต้นนั้นสิใหญ่กว่า
แต่ว่า
เดี๋ยว ยังติดกล่อง
รุ่นเดียวกันนี่สามตัว
นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวน้องจ้าตัวหนึ่งครับเด้อดีหนึ่งสองสามหนึ่ง
รุ่นเดียวกัน
นี่ครับนี่ โอ้โหงามๆเลยครับ
นี่ใส่ใหญ่เลย
เฮ้ยยังอยู่บ่
มีดังอยู่บันไดอีกบ่
รอเบิ่งแค่ว่ามันโยกอยู่บ่ครับตัวนั้น มีผู้ใดให้สัญญาณบ่บัดนี้
เออมันออกเต็มเบิดเราก็ไง
หนูกลุ่มนี่ถือว่าออกแบบด้วยกันเบิดเลยนะครับเด้อบ่มีแบบพวดออกมาครับมีแต่เอาดั้งขึ้นมาซื่อๆนี่ครับมีแต่แบบเอาดั้งมาซื่อๆครับบ่มีพวดปะโต
อาบน้ำไปเบิ่งบัดนี้
ออกไปเบิดชูหูเนี่ยเด้อเว้ย
ถ้าพุ่นเต้นหมดแล้วบ่จีทั้ง กกล้วยพุ่น
ฮะสายย่างโต
หมู่ทั้งกกล้วยมีอยู่ไหน
สายย่าง
เอ้ทั้งกกล้วย
เออแต่ทั้งกูกล้วยกับยัง
นี่ยิงแล้วนี่หัวเป้วนี่ ผู้นี้เห็นยังบ่
ไปอาบน้ำ
โอ้ยันเห็นไหมเบิ่ง เออแม่นละเออ
แมน
ไปเบิ่ง ในแป้วในกกล้วยเบิ่งจิต
ว่าแต่หนูออกครับเพิ่นเฮ็ด
ตัวแกสิออกมาให้ปอในเว้ยจักตู้
<laughs> ผู้ในน้ำถึงได้เงียบครับตอนนี้ผู้ในน้ำเงียบเลยครับเด้อหนูมีแต่แบบเอาดั้งออกมาซื่อๆครับบ่มีแบบพุ่งออกมาบ่เถื่อ <laughs> บ่มีหนูพุ่งบ่โตครับมีแต่อิหยัง อ๋อ มันแต่มีหนู บ่มีหนูพุ่งออกเพราะโตครับมีแต่หนูแบบเอาด่างออกมา แล้วก็ตีเอาในหู
มีหลบ
เป้วนั่นเต็มเบิดชูเป้วแล้วบ่พอดิ
เต็มเบิดทุกหูแล้ว
เต็มล้นแล้ว
เต็มมัน
น่าสิเบิดแล้วล่ะว่านิ่งเลย
บ่เนี่ย
ไปเบิ่งกูป่วยเบิ่งนั่นแป้ในบนกูป่วยนั่น
ยันมัน ยันมันไปดักอยู่ในเงากล้วย
แต่มีหูใดมีแป้วนี่งานเขาได้เด้มันมีแต่ตัวดังออก
กล้วยก็เต็มที่ว่ารุ่นหาพ่อใหญ่
หนูนี่น่าจะเรียนมาวิชาเดียวกันครับบ่มีตัวออกโอ้หนูใส่เดียวเลย
นั่นล่ะเอาไปแง่
กำลังสังเกต หนูใส่เดียวด้วยครับเด้อ
หนูรุ่นเดียวกัน
อยู่เดียวกันเลย
ไป
ครับถือว่าพลาดแล้วครับดิเบิ้งครับนี่ไงเลยเป็นหนูใส่เดียวนะครับเด้อครับใส่เดียวเลยงามๆครับ ง่ายๆมองสีง่ายครับ มองสีง่ายบ่ได้เฮ็ดอิหยังเลย รอบปอกออกปอกเอาซื่อ
ไป เมียก็ผักกระเด้ากัน
ๆ <laughs> นั่นน่ะอาพักหายังไปเลย
โอ้ยบังนาวโลนหลายด้วย
ครับงามๆเลยครับ
เก็บมาเลย
บางนาวก็มี
บ่ต้องว่าหน่วยโลนเก็บหน่วยดิบหน่วยมันอันนี้สุก
เอาบางนาวไปใส่เลย มันหล่นมันยังเต็มอยู่
หวังว่าหน้าของหลอกแลนออกเลยเว้ยว่าทำแม่ มีแต่เลย หนีไปบ่มาเขาเลยบ่ตัวน่ะ
ครับล่นออกมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ตัวหนึ่งนะครับเด้อนี่พอท่านแล้วนี่
ยังล่นอยู่
ยังล่นอยู่ อันนั้นเดี๋ยวไปพาล่างก่อน มัน มากองตะเวนเขา
มันเมื่อเสียงกำลังมา
ทำไมเราเมื่อไร
เสีย
เนี่ยไปลองครับเบิ่งเมนูครับขึ้นพลาดเรียบร้อยแล้ว
มา
มากินข้าวด้วยกันครับ
มากินข้าวด้วยกันพี่น้อง
เอาเลย
เอาละกันเด้อครับ
หนูอยู่หมองนึงอยู่หมองหน้าห้องหลายเว้ย
มาไหน
นี่เราทางของหน้าของระเบาอ่ะนี่หน้าบอกเขาหมดดิ
บ่ ของไหน
ที่ทางแล้วว่าโอ้ยหลายครับ
หลาย
เป็นเตาหยากบ่
ไปฮอด
อ๋อมันอยู่ในพูดมันอยู่ในทางที่ทาง
พูดสารในพูดบ่มีปัญหา
พูดที่เราถอกออกเลย
อันไหนพ่นเองคิดง่าย
ง่าย
ผู้สายยังหักจะผืนเนี่ย
บอกได้พูดเราว่า ผมมารักเห็นว่าพูดมองที่ทางก็กี่เนี่ย
หูบ่เลย
แซ่บอยู่เดี๋ยวเว้ย
แสบบ่สมแล้วมันกัดเขาอยู่ไหนแล้ววะ
ก้อยก็แซ่บบ่มันบ่
หนูมันแน่หนูมันแน่
แซ่บเนาะ
มัน
หนูอ้วนเด้
ตัวคำใหญ่เลยนี่
หนูกินข้าว
โอ้ยแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
ผมเป็นผมเด้อพี่น้องเอ้ยดกกระเด้าไม่
สุดยอดเลย
ออกดอกแล้วมันเป็นดอกแล้ว
ของอีสานก็ครับเด้
คือลง คือลงฮอดเริ่มคอมันยังขมไปเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่อีก
โควิดบ่อยู่ดอกพี่น้อง หนีหมด
กันถึงกันดี
โควิดบ่อยู่ดอก
จะมักตัววะของผมมามักตัวหนึ่ง
มาผมนำไปจีจวดนี่แซ่บกระเด้าเอิญกระเด้าดอกๆไปจีจวดนี่กระเด้าดอกๆนี่
บ่ต้องไปหาผ้าทลายโจรยากพี่น้องเอ้ย
บ่ต้องบ่ลวกข้าวน้ำห้อนอีกต่างหากกินเขียวๆ ก้อยกระเสียบ
โอ้ยอยากให้พี่น้องมากินน้ำโพดเด้อนี่จะแม่น สุดยอดอาหารอร่อย
ลองมันนะกระเด้าตัวนี้มันขมมันนะ
มันบ่ได้กินบ่แซ่บได้พี่น้อง
แม่นแล้ว
มันต้องได้กินได้จังสิแซ่บ
พอดีกระเด้าซ้ำนี่พอดี
มันต้องหาซอยกันเด้อ หากินหากินแล้วกัน
หมอด้าหมอ มักแบบผมจับๆเลย เนี่ยของเขาเก็บมาทีละหอบกินเยอะ
อุ่นก็มาขมใบก่อนมาขม
เอาเราต้นนี่ก็หาเจ้าว่าเนาะ
ผมใบอ่อน
นั่นเลยอุ่นว่ามาขมใบยังวะ
ของเราต้นนี่ก็มีหม่องเดียวนี่ละ ไปมาหลายหม่องน่ะมันบ่ได้ ได้ตั้งแต่ยอดมันกับใบมัน
น่าจะเปล่า เจ้าเรียบได้หนีหลายบ่มีน้อย
ก้อยหอยก็มีแต่บ่กินหนู
สัมปชัญ
เฮานี่มักกินหนูได้เฮา
สัมปชัญกลางเฮียนละ บ่กินเยี่ยมแต่กินหนู
หลายเด้
มันบอกว่า ของมูเนี่ยว่าโว้ย มันก็น่าสงสัย
ความกระเทียมเว้ยมึง
ผมคุยทันแล้ว
เดี๋ยว
บ่กินหนูกินแต่นั่ง
ความกระเทียม
กินแต่นั่ง
นี่บักวี่ว่าเฮาบ่ได้เข้าเบิ่งก็ไฟ
บ่ดีทันต้องไปต้องคือไปนี่ก็ไป ต้องไปเล่นบ่
เออ
นั่นลาอยู่เลยไปจังหวัดนี่กับแมน ไอ้จ้างมันเขาขีดเลย
คนเหนื่อยคนเหนื่อยจะต่อแล้ว
ลงตีนลงตีน
เอาหัวกันไอ้หูทุกคนเลยจะมาหาเนี่ย
เดินอยู่ต่อทาง
เออต้องคุยด้วย
โอ้เฮามื้อนั้นเฮาไปพี่กายมันหดโคตรอยู่
ไอ้มันอยู่ในท่อเราว่าเท่ดิเราไปเที่ยว มันกัดเข่าคอยนั่นเลยคุณว่า ถึงว่ากัดเข่าน่ะ
แต่มันในผู้สาวมันไงตัวผู้สาวเขาหวนเฮาบ่ไป
บอกผู้ชายจะไป
เพราะว่า
มันไหนกูตูรถไฟ
เออ
จะพูดจะพูด
พี่น้องกันอะไรหนูอย่าไปเอาน้ำพ่นเด้อโอ้อย่าไปเอาน้ำพ่นตา มันเอายาก เอาน้ำพ่น
สูน้ำมาได้
น้ำพ่นไม่เอารถ กลางดั้งเข้าไปไล่เด็ก
อันอยากได้หนูเขินๆกับหลังทางนี้ด้วยพี่น้อง
หนูตอนนั้นติดโควิดได้พี่น้อง
โอ้
กินบ่ได้ติดโควิด
ก็ตำรวจยังเต้นเร็วตำรวจยังวะ
เขา
เอาพี่น้องมากินด้วยกันเอามาดิ ซอสแล้วนี่ซอสแล้วนี่ โอ้ยซอสข้าวบักใหญ่เลยเนี่ย
บ่รอแกเลยจะไปหาตำรวจแม่
แสบบ่แสบตะเวน
จะใกล้พี่น้องเนาะ
ตะเวนมันคำมันก็เลยแสบ
เอาดูปีซะไปกันเลย
หนูกำลังมั่นเด้อพี่น้อง ตอนนี้เขากำลัง
มันแซ่บเลย
กำลังที่ได้เกี่ยวหนูกินเขากำลังมั่น
ที่ดีรอ